โอเคนะครับผมก่อนไปดูคลิปผมขออนุญาตฝากร้าน Sky Shop นะครับผมบริการฟาร์ม blox fruits นะครับผมครบวงจรไม่ว่าจะเป็นหาดาวฟาร์มเวลฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ทุกอย่างนะครับผม Sky Shop มีครบทุกอย่างเลยนะครับผมสามารถมาติดต่อได้ที่ Discord ของ Sky Shop หรือว่าแฟนเพจของ Sky Shop นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้ง 2 อย่างไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมขอบคุณครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้เราอยู่ในเกมSoul Eater Resonance กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปแรกก็ลงไปแล้วก็คือเป็นการแนะนำระบบการเล่นแล้วก็ระบบต่างๆในเกมไปแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการฟาร์มแล้วก็เทคนิคการฟาร์มต่างๆที่ผมเนี่ยได้ลองเล่นมาแล้วก็ได้หามานะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมพูดก่อนนะครับผมว่าผมจะพูดเฉพาะฝั่งที่เป็น weapon เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ลองเล่นเป็นฝั่ง Meister แบบจริงจังหรือว่าไปหาวิธีที่มันเร็วๆมาได้ในตอนนี้นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ถ้าใครเล่น Meister แล้วอยากให้ทำคลิปก็บอกมาก็ได้นะครับผมแต่ว่าจริงๆคือแนะนำให้เล่น weapon ก่อนแหละเพราะว่าตอนนี้ weapon มันมีค่อนข้างที่จะหลายหลายอาวุธทำให้เราเนี่ยเลือกเล่นได้เยอะนะครับผมส่วนรออัปเดตก็รออัปเดตพวกการต่อสู้ต่างๆของ Meister มาภายหลังก็ได้นะครับผมแต่ว่าหลักๆในการฟาร์มของเกมนี้เนี่ยคือทั้ง Meister แล้วก็ weapon เนี่ยก็ต้องช่วยกันนะครับผมคือทั้งสองสายเนี่ยต้องแบบพึ่งพาอาศัยกันในการฟาร์มอยู่แล้วนะครับผมส่วนใครที่มีเพื่อนเล่นหรือว่ามีปาร์ตี้เนี่ยก็แนะนำให้ฟาร์มด้วยกันจะดีกว่าคือคนนึงเนี่ยคนที่เป็น Meister ก็อัพเป็นพวก endurance หรือว่าเลือดไปส่วนคนที่เป็น weapon ก็จะอัพพวก soul เพื่อเพิ่ม damage ให้กับ Meister เวลาเป็น partner กันนะครับผมโอเคประมาณนี้ในการสำหรับการฟาร์มหลักๆในเกมนี้นะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้ก็จะเป็นการฟาร์มสำหรับสาย weapon โดยเฉพาะแล้วกันนะครับผมโอเคซึ่งตอนแรกที่เข้าเกมมานะครับผมให้เราเนี่ยทำการใส่โค้ดเกมซึ่งโค้ดเกมเนี่ยจะอยู่ในคลิปล่าสุดที่ลงไปในช่องนะครับผมเป็นคลิปแนะนำการเล่นก็จะอยู่ใต้คลิปก็ลองเปิดไปแล้วก็ไปเอาโค้ดมาใส่ก็ได้นะครับผมแล้วก็อันดับแรกเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับคุยกับสเตนที่จุดเริ่มต้นแล้วก็ทำการหมุน weapon tier weapon tile ไม่ใช่ tier weapon tile ให้ได้เป็น gun ก่อนนะครับนี่คือวิธีผมนะอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้หรือว่าวิธีที่เร็วกว่านี้ก็ได้แต่ว่าฟังที่ผมเป็นคำแนะนำอย่างที่พูดไปแล้วกันนะครับผมโอเค แล้วก็หลังจากที่เราเป็นปืนเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราเนี่ยทำการเดินทางมาที่นี่นะครับผมนี่เป็น quest แรกของเกมเลยนะครับผมจริงๆมันเป็น quest เวล5แต่ว่าเพราะว่าอะไรคือมอนเวล5ซึ่งเกมเนี่ยผมบอกก่อนนะครับว่า quest ทุก quest ใน map ตอนนี้นะครับผมสามารถรับได้ทุก quest แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราเนี่ยฟาร์มไอตัวที่มันเป็น quest เนี่ยไหวหรือเปล่านะครับผม โอเคมาเริ่มพูดกันเลยดีกว่านะครับผมตัวแรกก็คือมอนตัวแรกก็ชื่อว่าไซโคพาธนะครับผมซึ่งมอนตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างง่ายไหมตอนแรกๆคือตอนที่เราเลเวล0เลยเนี่ยแบบเลเวล1เข้าเกมมาแบบว่าเป็น newbie เลยเนี่ยมันฟาร์มยากนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยให้เราทำการแบบนี่นะครับผมยิงยิงแล้วก็ลากยิงแล้วเดินบนลากๆนะครับนี่คือผมกดตัว S กับตัว D นะครับผม S กับ D หรือว่า S กับ A ก็ได้นะครับผมแล้วก็เดินถอยหลังเลี้ยวไปเรื่อยๆนี่นะครับผมนี่นะถอยหลังเลี้ยวถอยหลังเลี้ยวไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับให้มันเป็นวงกลมนะคือถ้าเราลากไปไกลเกินมอนมันจะกลับมาเกิดใหม่นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็เดินได้เป็นวงกลมแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตรง skill เอ้ยตรง stat ไม่ใช่ skill สิตรง stat ตรงนี้นะครับผมแนะนำนะ สำหรับผมนะครับผมลง soul ยาวๆเลยนะครับผม โอเค ก็คือหลังจากที่เราลง soul มาได้สักประมาณ 10-20 ประมาณนี้นะเราก็ นำ soul เอ้ยไม่ใช่ดินำตัวเราเนี่ยวิธีการฟาร์มนี่คือเทคนิคนะนี่คือเริ่มเทคนิคเลยนะครับ เทคนิคเนี่ยคือให้เราเข้าไปจุ่มตัวมอนคือให้เราเนี่ยชิดมอนที่สุดนะครับให้เราแล้วก็ทำการยิงมอนหนึ่งครั้งให้มอนเนี่ยหลุดจาก barrier สีแดงนะครับพอหลุดเสร็จจะไม่ให้เรากดตัว Q นะครับเป็นการกด skill หมู่นะครับ ซึ่ง skill หมู่ของ weapon gun เนี่ย นี่คือปกตินะ คือมันจะยิงกระสุนไปรอบๆทิศประมาณ6นัดนะครับผมแต่ว่าถ้าเราอยู่ใกล้มอนใกล้แบบใกล้จริงๆอ่ะคือแบบชิดมอนเลยอย่างเงี้ยนะครับคือเวลาเรายิงใช่ไหมนี่สังเกตนะครับผมนี่กระสุนมันจะเข้ามาโดนไอตัวไซโคพาธหรือว่าตัวมอนเนี่ยคือนัดเดียวแบบว่ารวมกันหลายนัดตุ้มเดียวคือ แรงมากๆนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็นี่คือเทคนิคในการฟาร์มของผมนะครับก็คือเข้าไปใกล้ใช่ไหมยิงปุ๊บแล้วก็กด Q นะครับส่วนใครที่กด Q แล้วไม่ตายก็เนี่ยไม่กด E ต่อนะครับผมประมาณนี้นะผมอยู่ตรงไซโคพาธตรงนี้เนี่ยจริงๆจริงๆเนี่ยผม ไปมอนเวล25เนี่ยตอนที่ผมยังไม่25นะคือผมเนี่ย ก็ฟาร์มกับไมสเตอร์เพราะงั้นเนี่ยคนที่เล่น weapon อย่างเดียวเนี่ยหรือว่าคนที่โซโล่เนี่ยก็ทำตามผมก็ได้นะครับผมอยู่ไซโคพาธตัวนี้เนี่ยคืออยู่ตัวที่ใกล้ใกล้รับ quest สุดเนี่ยอยู่จนถึง stat ผมเนี่ย soul เนี่ยเท่ากับ ร้อยประมาณ140นะครับผมประมาณ140นะคือจริงๆเนี่ย130กว่าได้แล้ว แต่ว่าคือเพื่อความมั่นใจในการ one shot ของมอนตัวต่อไปเนี่ยผมแนะนำให้ อยู่จน soul 140ประมาณนี้นะครับ โอเค หลังจากที่เรา soul 140แล้วนะครับผมให้เราเดินทางไปยังอีกที่หนึ่งนะครับผมซึ่งที่ต่อไปเนี่ยเป็นมอนเลเวล25นะครับผมเดี๋ยวผมเดินทางไปสักครู่นะครับ <laughs> คือก็นั่นแหละครับผมตาม ที่เห็นคือผมไม่ได้อัป dex เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคือแบบ มันยังไม่จำเป็นตอนนี้นะครับผม โอเค หลังจากที่เรา soul 110อย่างที่พูดไปคือเดินทางมายังตรงนี้นะครับ จะมีทางขึ้นตรงนี้อยู่เป็นสะพานนะครับ โอเค สะพานตรงนี้นะครับ ผมอยู่จากตรงนี้เนี่ยจาก soul 140เนี่ย ผมไม่รู้ว่าไม่เท่าไหร่ประมาณเวล20 20กลางๆประมาณนั้นนะครับผมประมาณ20เอาเป็นว่าฟาร์มจน soul 140แล้วก็มาที่นี่นะครับผมตีไปว่าร้อยประมาณ25แล้วกัน25ขึ้นไปแล้วก็มาที่นี่ก็ได้นะครับผมเป็น soul base นะครับตัวรับ quest ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยคือตัวรับ quest นะครับผม quest ก็คือให้ฆ่าบอลพวกนี้เนี่ย5ตัวนะครับ โอเครับไปนะครับ รับรับรับโอเค โอเคนะครับวิธีการฟาร์มก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมคือผมใช้เทคนิคนี้จนผมประมาณเวล45เลยอย่างที่เห็นนะครับ โอเคนี้ครับเข้าไปใกล้แล้วก็ยิงอีกหนึ่งแล้วก็กด Q นะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับการฟาร์มมอนเวล25 ตรงนี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยสามารถ one shot ไอมอน Blade Master เสร็จแล้วเนี่ย เราควรนำstat ส่วนหนึ่งเนี่ยมาลง endurance ด้วยนะครับผมเพราะว่าคือสมมติถ้าเรายืนเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับสมมติถ้าเรายืนตรงนี้ใช่ไหมแล้วเรายิงเนี่ยคือมีบางครั้งที่มอนมันกลับมาตีได้เห็นไหมคือมันตีเราทีเนี่ยเกือบ100เลยนะครับสมมติถ้าเราไม่ได้อัพ endurance หรือว่าเลือดเลยเนี่ยเลือดเราก็200ใช่ไหมคือมาหันมาตีเราประมาณ2ครั้ง2ครั้ง3ครั้งก็ตายแล้วเราก็ต้องเดินมาใหม่นะครับเพราะงั้นเนี่ย แรกๆเนี่ยอาจจะฟาร์มแบบเดินตายเดินตายก็ทนหน่อยแล้วกันแต่ว่าเราพยายามเอา stat ที่เราอัพมาได้เนี่ยไปลงพวก endurance ประมาณเลือดสัก500 600ก็ยังดีนะครับสามารถยืนได้นานหน่อยนะครับนี่นะยิงไปแล้วก็กด Q นะครับส่วนใครยิงแล้วกด Q ยังไม่ตายให้แนะนำให้ใช้ skill E ต่อเลยนะครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึง นี่นะครับคือแนะนำให้ยืนหลังมอนอย่างเงี้ยคือมอนมันจะแบบบางถ้ามบางเซิร์ฟเนี่ยมันจะ ping น้อยเนี่ยคือเรายิงแล้วก็มันจะหลุด barrier ได้เร็วมากครับนี่นะยิงปุ๊บแล้วก็ Q ปุ๊บถ้าไม่ตายก็กด E ต่อประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำให้ยืนหลังมอนเวลาเรายิงอะครับผมมอนจะได้แบบจังหวะที่มอนหันมาเนี่ยคือมันยังมีแบบ เวลาหน่วงนิดนึงให้เราทำการยิงฟรีนะครับประมาณนี้นะนี่ดูนะครับยิงไปแล้วก็ Q เห็นไหมนี่คือไม่ตายนี่คือบางครั้งที่ไม่ตายคือให้เรากด E ต่อเลยก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเค คือต้องอยู่ใกล้มอนจริงๆอ่ะเมื่อกี้อยู่ผมอยู่ไกลไงเลยแบบว่าไม่ตายนะครับ นี่นะ ปึ๊บแล้วก็ Q ต่อนี่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการฟาร์มตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็จุดต่อไปนะครับผมเป็นมอนเลเวล50แต่ว่าผมแนะนำนะครับคือผมได้มาลอง test ดูแล้วคือผมได้มาลอง one shot แบบเข้าไป one shot เหมือนพวกนี้แหละแต่ว่าคือผมคำนวณจาก เลือดมอนที่มันลดไปแล้วก็คำนวณจาก stat ที่ผมมีอยู่เพราะงั้นเนี่ยสามารถมาได้ตรงนี้ผมแนะนำเป็น มีเลือดสักประมาณ500ก็ได้นะครับผมแล้วก็มี soul ประมาณ350แล้วค่อยมานะครับคือผมอันนี้คือผมไม่ได้ test นะแต่ว่าผมใช้วิธีการคาดคะเนแล้วก็เดาเอาล้วนๆเลยนะครับ โอเคซึ่งมอนต่ออะไรวะตัวต่อไปนะครับผมคือมอนเลเวล50นั่นเองนะครับซึ่งมอนพวกนี้เนี่ยมันจะให้ soul สีขาวเรานะครับผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยอยู่ตรง25จน soul แดงเราพันก่อนก็ได้เผื่อแบบในอนาคตอาจจะมีอัปเดตในเรื่องของ Red Weapon มาก็สามารถไปทำได้เลยนะครับผมโอเค quest ของเวล50อยู่ตรงนี้นะครับผมรับไปคือให้เราเนี่ยฆ่า Meister พวกนี้นะครับผม Novice Meister เนี่ย5ตัวนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมนี่นะครับ คือผมเข้าไปใกล้ใช่ไหมยิงปึ๊บแล้วก็ Q เห็นไหมคือเลือดมันประมาณครึ่งอย่างที่เห็นนะครับผม เลือดมันครึ่งนึงนะครับผมเดี๋ยวจะตายจะตายจะตาย โอ้หนีมาก่อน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 คือประมาณครึ่งนึงอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยการฟาร์มไอ้เจ้า Meister Novice เนี่ยแนะนำเป็นประมาณ 350-400 soul แล้วค่อยมา one shot ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครมีเป็น Meister ที่เล่นด้วยกันหรือว่าเป็นปาร์ตี้ก็สามารถมาได้เลยตอนเลือดไมสตี้เราเวลารวมร่างนะประมาณ 2,000 ก็มาได้แล้วนะครับผม ก็ผม test ละมันฟาร์มได้นะครับผมใช้ตัวรองในการฟาร์มก็โอเคตอนรวมร่างเนี่ยฟาร์มสบายเลยนะครับผมพวกนี้แต่ว่าใช้เวลานานนิดนึงแต่ว่ามันฟาร์มได้จริงๆนะครับโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นมอนที่เลเวลสูงสุดใน patch ตอนนี้หรือว่าตอนที่ผมอัดอยู่ตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือ เป็นมอนที่ในสื่อสารนะครับผมชื่อ quest ก็คือเป็นชื่อ NPC ก็คือเป็น พีทนะครับผมอ่ะรับมามันจะให้เราฆ่าซอมบี้นะครับซึ่งซอมบี้พวกนี้เนี่ย คือผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยสามารถฟาร์มได้ไหมฟาร์มได้แต่ว่าคือแนะนำเป็นมาแบบมามี Mighty ดีกว่าซึ่งเกมนี้จริงๆการเล่นเกมนี้มันต้องพึ่งพาอาศัยกันระหว่าง Mighty แล้วก็ weapon เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องร่วมมือกันเล่นนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับการฟาร์มมอนทั้งหมดในเกมนะครับผมตรงนี้เนี่ย100ผมแนะนำให้มี Misty ให้มี Mighty แล้วก็ weapon มาดีกว่านะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับการฟาร์มหลักๆก็คือเน้น soul นะครับผมคนที่เล่น weapon นะเน้น soul เข้าไปคลิกใกล้ๆแล้วก็ Q แล้วก็ R เอ้ยแล้วก็ E ต่อถ้าไม่ตายก็ R แช่ไว้ นี่คือ combo ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือว่าคนที่เล่นสาย weapon อยู่นะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากให้ผมไปหาข้อมูลกับ Mighty หรือว่าอยากทำข้อมูลต่างๆก็สามารถคอมเมนต์มาข้างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยตามนั้นนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายโอเคนะครับก็ช่วงท้ายคลิปตรงนี้นะครับผมขออนุญาตมาโปรโมทช่องตัวเองนิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามช่อง GAz0K มาได้ตอนนี้ก็ 5,000 sub แล้วต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมช่องของเราเนี่ยได้ทำการเปิดระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมซึ่งมันจะแยกกับ Subscribe นะครับผมนี่คือสมัครสมาชิกคือเป็นแบบเสียเงินนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง GAz0K ก็สามารถมากดตรงสมัครแล้วก็เลือกระดับที่ตัวเองเนี่ยไหวในการสมัครได้เลยนะครับผมซึ่ง ระดับในการสมัครเนี่ยมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างก็หลักๆเลยคือสามารถใช้สติ๊กเกอร์ในช่องได้นะครับผมแล้วก็มีเหรียญตาให้สะสมสำหรับคนที่จะสมัครในเดือนต่างๆนะครับก็จะมีเป็นเริ่มต้น1เดือน2เดือน6เดือน1ปีแล้วก็2ปีนะครับผมก็เหรียญตาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีอีโมจิให้เลือกใช้เวลา live stream ประมาณนี้ให้แบบเฟี้ยวๆกันเลยนะครับผม <laughs> ซึ่งน่ารักไหมมันก็น่ารักนะ <laughs> โอเคนะครับผมก็สิทธิพิเศษมีอะไรบ้างก็กดมาตรงแถบชุมชนนะครับผมแล้วก็จะสังเกตตรงนี่นะครับผมล่าสุดที่ผมเนี่ยได้โพสต์ลงในชุมชนก็คือเป็นลิงก์สมัครอันนี้คือกดเข้าไปก็คือมันจะเป็นหน้าสมัครเหมือนเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็จะมี สิทธิพิเศษเป็นรูปนะครับผมลิ้นพันอีกแล้วนี่นะครับหรือว่าจะอ่านตรงนี้เลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้ากดเป็นในลิงก์รูปเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสามารถอ่านได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่5ขั้นก็คือ G Member นะครับผม35 บาทต่อเดือนแล้วก็ G Subscribe 110 บาทต่อเดือน G Fan Club 300 บาทต่อเดือน G Group 710 บาทต่อเดือนแล้วก็ G Crew นะครับผม 1,500 บาทต่อเดือนนะครับผมก็ อ่านดูทำความเข้าใจดูดีๆนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตาม GAz0K มาตลอดนะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆนะครับไว้เจอกันใน live stream แล้วก็คลิปจะลงพยายามทำคลิปมาเรื่อยๆแล้วก็จะ live stream ให้บ่อยขึ้นแล้วกันนะครับผมโอเคงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบนะครับบ๊ายบาย